อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ วันทามิพุทธังสัพพะเมโทสังคมะคเมพันเต วันทามิธัมมังสัพพะเมโทสังคมะคเมพันเต วันทามิสังฆังสัพพะเมโทสังคมะคเมพันเต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสนังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังวิทิทัพโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิตังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชเรกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ พาหุงสหสมะพินิมมิตาสาวุตันตังคลีเมกลังติตาโคลาสาเสนะมาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามนินโทตันเตชะสาปตุเตชะมังคลานิ มาลาติเลกามะพิธิตะสัพพะรัตติงโคลัมพนาละวกะมะกะมัตถายกันขันติสุทันตะวิธินาชิตวามนินโทตันเตชะสาปตุเตชะมังคลานิ นาราคิริงโกชาวรังอติมตาภูตังทาวกิจกมะสานิวะสุธารุนันตัง เมตัมพุเสกะทินาชิตวามนินโทตันเตชะสาปตุเตชะมังคลานิ อุคิตะขมติหัตถสุธารุนันตังทวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิพิสังขตะมโนชิตวามนินโทตันเตชะสาปตุเตชะมังคลานิ กตวานักตะมุทาลังอิวะคัพพินียาจินจายะทุตถชนกายมัจเจสันเตนะโสมะทินาชิตวามนินโทตันเตชะสาปตุเตชะมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาปิโลปิธัมนังตติอันทภูตังปัญญาปฏิปะชาลิโตชิตวามนินโทตันเตชะสาปตุเตชะมังคลานิ นันโทปะนันทพุชากังวิพุตังมหิติงปุเตระเทระพุชาเกนะธรรมาปยันโตอิทุปะเทสะทินาชิตวามนินโทตันเตชะสาปตุเตชะมังคลานิ ทุกขาหาทิฏฐิพุชาเคนะสุทัตถะอัตถังพลัมมังวิสุทธิจุติมิธิปคาพิธานัง ญาณาคะเทนะทินาชิตวามนินโทตันเตชะสาปตุเตชะมังคลานิ เอตาปิพุทธะจะยังกละกถาโยวจโนทินะทิเนสรเตมตันติตวานะเนกวิ วิธานิจุปทะวานิโมกขังสุขังอิทิกะมยโรโรสาปัญโย มหากาลิโกนาโถหิตายะสัพพะปรินังปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธินังเอเตนะสัจจะจนันตุเตชะมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสากยานันนันทิวัตโนเอวังทวังวิเชโหอิชยสุชยมังคะเลปาลชิตาปลังเกสีเสปะทวิโปกะเลพิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุติตังสุขโนสุมุตจัสวิตังพลัมมัง จาริสุทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิติเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานะลพันตเตปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาวนาสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาวนาสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาวนาสทาโสติภวันตุเต